วันนี้เราก็จะมาสอนแก้รูบิก2x2นะครับผม เดี๋ยวขอทำเลขก่อนนะครับผม
มันนานไหมอ่ะ
โอเคนะครับผมวิธีแก้ให้เราทำสีหนึ่งก่อนนะครับผม ทำสีหนึ่งสีก่อนนะครับผม เป็น EG1 นะครับผม ต่อไปให้เราทำสีเหลืองครับผม หรือว่าสีข้างบนนั่นเอง โดยที่สีขาวไม่มั่วนะครับผม นี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ก็ยังไม่มีทางแก้ได้นะ ก็ต้องทำสีน้ำเงินไปเรื่อยๆแล้วก็จากนั้นก็ทำมั่วๆอีกนะครับผม แล้วแก้ไม่เป็นก็ทำมั่วๆนะ มันไม่มีสูตรไหนแก้นั้นได้
ผมอยากให้ลูกค้าจำความคุ้มครบ confirm ของมูสโคแซกได้ครับพี่
โอเคนะครับ
ด้วยมาตรฐานระดับโลกรับประกันไม่ถูกกรดสีไม่
นี่
เย็น
โคตรโคตร มาเราก็ทำสี
แล้วผมล่ะเก่งเหมือนกันไหม ต้องรีจอยที่เก่งไม่แพ้กันรีจอย3คุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพูเซรั่มและน้ำหอม
อย่างนี้
ให้ผมนุ่มลื่น
ทำสีเขียวให้เสร็จ
ยาวนาน
ต่อไปก็ทำสีขาวให้เสร็จนะผม
สีเหลืองนั่นน่ะ
ต่อไปก็ทำสีส้มนะครับผม ถ้าดูไม่ทันก็ทำช้าๆก็ได้นะ ถ้าดูไม่ทันก็ ถ้าดูไม่ทันก็จะ ปรับให้มันช้าลงนะครับผม นี่ครับผม